ถอยมาถอยมา ถอยมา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 
ออกมาออกมา
ยกมือขึ้นยกมือขึ้น ยกมือขึ้นยกมือขึ้นมีใครอยู่ในห้อง อยู่ไหนเซโร่อยู่ไหนเซโร่
เปิดโซ่
น่าใช่ไหม ใช่ใช่ใช่
ล็อกเลยล็อกเลย ห้องไหนมีไหม อยู่กับใครอยู่กับใครคนเดียวครับผมอยู่ครับจากบ้านอยู่เนี่ยครับ คนเดียว
ใครขึ้นลำเก็บปืนได้นะครับ
เก็บปืน
นั่ง เปิดไฟ ชื่ออะไรครับ ชื่อจริง ที่นั่น
ที่นั่น
ตายแล้วครับ ใช่ไหม
ไม่ทราบเลยว่าเขาเป็น
อ๋อแล้วว่าอยู่ใช่ไหม
มีงานบ่
มีงาน เดี๋ยวอย่าเพิ่งจับก็ได้เดี๋ยวรอเปิด อะไรนี่ไปมานั่งเก็บปืนป่ะ
เรียบร้อย
ก็ได้แต่งตัวเท่ๆตัวกระทายเนี้ยไทยแต่สุด
ได้ตัวแล้วครับ ครับได้ตัวแล้วครับ ได้ตัวแล้วครับ
คือจะ
คนไม่หอม
คนไม่คน
พี่ พี่ ถึงไหม
ตัวตายกินยาตึงเลยครับ
แน่
โอ้เสียแล้วเสียแล้ว
อันนี้เป็นยาอะไรเป็น ยาอะไร
เมื่อเช้าเราชนใครเปล่า
เท่าไหร่แล้วเนี่ยไม่หนาวดังตูกเลย
ในรถมีอะไร ประมาณเท่าไหร่
5 กระสอบ
ปลายทางที่ไหน
ปลายทางที่
เอาดีๆ
ที่นี่ครับ
ส่งให้ใคร
แม่จะไป
ยัง
มารับแล้วจะไปส่งไหน
เนี่ยครับรอไปส่ง
รอไปส่ง
ใช่โกดังที่นี่
ฮะ
รอส่งที่โกดังที่นี่
โกดังที่นี่ เขายังไม่บอกเราไปส่ง
ใช่เขาเดี๋ยวเขารอส่งมาเดี๋ยวเขาจะส่งต่อ
มีอะไรบ้างโทรศัพท์มีกี่เครื่อง
มีแค่เครื่อง
มา